สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมรอรมดำนะครับ โอ้ อุบัติเหตุครับวันนี้ รถยางหน้าแตกครับเมื่อกี้ กลับมาจากบุรีรัมย์ครับ ยางหน้าแตก พวงมาลัยเหวี่ยงครับเมื่อกี้เกือบ จะชนสวนรถสวนกันเมื่อกี้ครับตอนนี้อยู่สามแยกนะครับ สามแยกบ้านจอมพระครับพี่ครับ สามแยกบ้านจอมพระนะครับอันนี้ไปสุรินทร์ ฝั่งนี้ไปบุรีรัมย์ครับ เมื่อกี้ ดีที่มีล้อไหลครับ พอดี มาแต่ใกล้โรงงานครับ โอ้ดีที่ยังมีล้อไหลครับ เกือบพลาดครับเมื่อกี้ มันเหวี่ยงครับยางแตกแล้วก็เหวี่ยง ยังดีที่ยังมีสติครับดึงพวงมาลัยกลับคืนได้ครับ แตกครับแตกตั้งแต่นู่นครับ แต่ไม่เร็วมากครับขับมาประมาณสัก 50-60 ครับ มันจะถึงแยกครับพอดีที่ผมชะลอพอดีครับ ไม่เร็วมากอุ้ยถ้าเร็วกว่านี้น่าจะอันตรายครับ ตอนนี้ช่างก็ได้มาใส่ให้นะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับที่ว่า มีขาเครนครับเมื่อกี้ ช่างเตรียมแม่แรงเตรียมอะไรมาก็ไม่ได้ใช้ครับพอดี มีขาเครนพอดีครับขึ้นล้อหน้าเปลี่ยนได้สบายครับ ใช้เวลาไม่มากครับ ทีนี้ก็รถสวนกันไปมาเยอะครับ ช่วงตอนเย็น รถค่อนข้างเยอะ เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนครับรถค่อนข้างเยอะอู้อันตรายครับ ผมแบกไม้ไปบุรีรัมย์มาครับก็ ไม่หนักมากครับ ของไม่เยอะมากแต่ว่า มารั่วได้ไงผมก็ไม่รู้ครับ เหมือนจะว่ายางในยางแตกข้างในครับ เสียงลมแตกอยู่ข้างในนะครับ แล้วรถก็สายเวียง จะเข้าอีกเลนหนึ่งนะครับ แต่ดึงกลับมาทันพอดีมันแตกข้างขวาพอดีครับ ถ้าแตกด้านซ้ายน่าจะอันตรายกว่านี้ครับน่าจะลงข้างทางครับถ้าแตกด้านซ้าย เกือบพลาดครับ เป็นประสบการณ์ครับ รถกระบะก็เคยมาแล้วครับแตกล้อหน้า6 ล้อก็เคยแตกมาแล้วครับอันนี้เป็นครั้งแรกของ10 ล้อครับ ครับ10 ล้อก็เพิ่งครั้งแรกครับที่แตกล้อหน้าแต่แตกล้อหลังนี่บ่อยครับ แตกล้อหลังจะไม่เท่าไหร่ครับจะ ไม่มีผลอะไรครับ แต่แตกข้างหน้านี่อู้ค่อนข้างอันตรายครับเมื่อกี้ รถสายอย่างแรงครับ ขับมาไม่เร็วครับประมาณ 50-60 ชะลอแล้วครับ ตอนนี้อยู่สามแยกบ้านจอมพระนะครับ ทางออกไปบ้านขมิ้น ฝั่งนี้ไปสุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้เข้าบ้านจอมพระ เดี๋ยวพาไปดูสภาพยางใกล้ๆครับ นี่ครับสภาพยาง น่าจะยางข้างในแตกครับ แต่ยางข้างนอกไม่เป็นไรครับ ช่างกำลังประกอบใส่น็อตอยู่ครับ ยังโชคดีครับที่ว่ายังมีล้อไหลก็จะเร็วหน่อยครับ ไม่ต้องรอช่างไปปะ ส่วนล้อตัวนี้ก็ จะได้ไปทำวันหลังครับ ล้อตัวนี้ ใช้เวลาในการถอดประกอบก็ประมาณสัก เกือบ10 นาทีครับเรียบร้อยแต่ยังดีที่มีขาเครนช่วยครับ ครับยกลอยขึ้น นะครับ ก็จะง่ายหน่อยครับไม่ต้องขึ้นแม่แรง โอ้ อันตรายครับเกือบพลาดครับผม ที่สิงห์ไฮเทค เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะ ขันแน่นเข้าครับ จะได้กลับบ้านกัน จะต้องลงเครนไหมพี่ลงเครนไหมครับ ลงเครนไหม ลงเลย เดี๋ยวลงเครนก่อน จะลงขาเครนให้ล้อ ติดพื้นนะครับก็จะขันแน่นเข้าได้นะครับ รถเยอะครับเด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนรถเยอะ สายนี้ครับ อยู่กับทีมงาน อู่บิ๊กสยามออโต้คาร์ครับอำเภอจอมพระ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะ เปลี่ยนยางนะครับ หรือว่าซ่อม รถนะครับ มาที่นี้อู่นี้ได้นะครับ ติดสามแยกบายพาสจอมพระสุรินทร์ครับ เมื่อกี้ไปตามอีกอู่หนึ่งเขาไม่มานะครับ เขาไม่สนใจเราเลยมาอู่นี้โอ้บริการเต็มที่ครับ สุดยอดครับพี่ๆ ทีมงาน รถรับยังไรกับเบื้อไม่รถรับยังไร มึงยังรอจีกันนะครับเรื่องจีโมตลาดจีกันนะครับกับเบื้อ รอจีโมอะไร ไม่รอดิ ไม่รอเด้อ น้องชายมาช่วยครับ เครื่องมือต้องใช้เครื่องมือนะครับผม เครื่องมือนี่ ช่างทำยางก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยครับ ช่วงล่างดู แหนบก็ร้าว เสียงไอเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกว่าไอ้คันส่งมันก็เอ็ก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 ครับ คันส่งมัน 8 น็อตครับผมค่อนข้างเหนื่อย
เดี๋ยวหลัง
อันตรายครับผม อยู่ข้างทางครับเป็นถนนใหญ่ครับถนน จอมพระสตึกนะครับไปบุรีรัมย์เส้นนี้ครับ รถค่อนข้างเยอะ ครับก็ อีกน็อตตัวเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสักเกือบ15 นาทีครับตั้งแต่มาครับตั้งแต่เริ่มลงอุปกรณ์ ก็ สำเร็จครับผมเปลี่ยนยางอะไหล่ นะครับก็พาเพื่อนๆได้มาชมว่า อุบัติเหตุนะครับการทำงานเกิดขึ้นได้ตลอดครับผม อุปสรรคครับ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาชมพอเป็นสังเกตนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับท่านใดเข้ามาชมก็ฝากให้กำลังใจช่องผมด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ15 นาที สวัสดีครับ